อ๋อฮะไอ้เต้ย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ยทำอะไรเขาเองนี่ปลากระโปรงก็ว่าผิด ฮะ อะไรเต้ยเอง โอ้ทำอะไร โอ้ทำทางลงให้บอก ไอ้ยะ นี่ครับทำทางลงให้อย่างดีเลย โอ้อยากให้ ฮะ อยากให้ลงไป โอ้ยเต้ยไหนเราก็ไปดูใกล้ๆมัน ปลากระโปรงก็ว่าปิดว่ะ เว้ย โอ้เห็นทางลงให้อย่างดี เสร็จแล้วบ่ โอ้โห ขับรถลงไปเลย โอ้ ตาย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  นี่ครับจอดไว้นี่เลย วันนี้มาหาเซเตอร์หน่อย เว้ย สวัสดีครับ
นะครับ
ทำอะไร
พักก่อนรถมันร้อน
ใช่ไหม ไหนเขาดูเกมความร้อนหน่อย อ๋ออันนี้น้ำมันแต่ <laughs> มีความร้อนอยู่นี่ <laughs> ครึ่งหนึ่ง มันร้อนป่ะ คนร้อนไหม
ร้อนเลยตามมาซื้อโค้กกินไหม
อู้ ต่างไรไม่มีหรอก
นี่แหละ
อุ้ย ยางก็สีกว่ะ โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาใส่หมวกว่ะ ใส่หมวกก็เอาหมวกผาดข้อไว้ มันก็ห่อนแล้วแบบเนี้ย
เนี่ยหมูใครมาไว้นี่
เฮ้ยเอามานี่ไม่รู้หมวกใคร เอาไว้ นี่แหละ ร้อนแล้ววะ
ร้อนเลยเนาะเฮ้ยจะพักทำไมทำไมร้อนอ่ะ
ฮะ เอ๊ะ ให้ตะตุงจัดตู้เอให้ไหม
ไม่จันหรอก
ฮะไปได้
เบื่อ
ฮะ
เป็นโควิด
ใช่ติดตู้เอนะ โอ้เสียเต้ยลงทุนทำทางลงให้เลยครับ ยอดมากๆอันนี้อู้จะเต็มแล้วนะนี่
จะเต็ม
อีก3 วันก็เต็มแล้วตรงนี้น่ะ
พรุ่งนี้เต็ม
ความ
จริงวันนี้มาถึงตรงนี้เนาะ
พอวันนี้นะถึงหลักนี้เลยนี่
มาที่ไว้ก่อนไว้เผื่อฝนตกให้มันไหลไปตรงนี้
อ๋อให้น้ำไหลไป แล้วก็จะขึ้นไปชั้น2อีกบ่ ชั้น 2ก็เทอัดกองเลยเนาะพอดีเลยเนาะ
ชั้นสองก็ อัดกองเลย สเตย์ก็ บาย
เอ๋เทอัดกองถึงตรงนี้เลยเนาะเอาเวลารถเหยียบมันจะไม่จมเนี่ย
ไม่โจมมันก็ถอยอัดอย่างงี้มันเดิมมันแน่นแล้ว
ไม่แล้วเวลาไอเทหน้าดินอ่ะ
มันก็ต้องจมมันก็จมหมด เทนาดินอีกปีหน้านู่น
อ๋อใช่ไหมเทหน้าดินปีหน้า ปีนี้เทไม่ได้หรอก
จะมีอะไรเท
เนาะ ปีนี้เทไม่ได้หรอกหน้าดิน มันน่วมไปหมดแล้ว โอ้
ใส่ดินเยอะ รถมันถอยไม่ถึง
ถอยได้ถึงไหนนี่
ถึงตรงนี้เลย พี่ดีน่าจะถึงแค่ตรงนั้นเลย
ใช่ไหมโอ้ใส่ดินเยอะมากเลย
เบอร์กี่เท
จะถึงได้ไง ถอยงงเท่านี้แหละเอะ
จมยังไม่ถึงฟ้าครอบเลยก็บ่ได้ด้วย
เสียเต้ยดันกระจายเนาะงานนี้น่ะ
เสียแซมลองดันดูสิ
นะ แซมดันไม่เป็นดัน เป็นคลื่นหมดเลยเสียแซมดันอ่ะ
ดันไปลองดูหน่อยไป
เสียเต้ย
ไม่เนี่ย สามกองนี่ไป
เสียเต้ยขี้เกียจแล้ว
ได้เหนื่อย
ฮะ
ได้เหนื่อย
เสียเต้ยเหนื่อยแล้ว โอ้
เนี่ย100 เที่ยวนั่นนี่
อันไหน
เนี่ยแค่นี้
แค่นี้นะ100 เที่ยวโอ้เร็วแล้ววะ100อ่ะนี่นะ100 เที่ยวทำไมเร็วแล้ววะ
เนี่ยร้อยกว่าเที่ยวจะวันนี้เลยเมื่อวานน่ะ100 เที่ยวแล้ว ตรงนี้
อ๋อ200 300ประมาณ300ปุ๊บขึ้นข้างบนอีก300กว่าเที่ยวประมาณ700เท่าตรงนู้นแหละประมาณนั้นแหละเนาะ700 350ประมาณ350 350ขึ้นบนชั้นนู้นก็ไป700 700
ตรงนี้มันต่ำ
ตรงไหน
เนี่ย
อ๋อตรงนี้นะเทไม่สูงเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่สูงเท่าไอ้นั่นหรอก
อ๋อทางนู้นจะสูงกว่าเนาะ
พี่เล็งด้วยแดงกลับไปตรงนั้นพอดีกันเลยนะ
อ๋อแดงอันนี้กับตัวไหน
ก็ที่ดินนั่นน่ะ
ดินนู้นนะ
ที่เราเท
แล้วตรงนี้มันสูงไหม
ไม่สูงหรอกมันจะสโลปมา
ใช่ไหมอ๋อมันจะ
เรื่อยๆ
slope มาอย่างนี้นะ
โอ้สูงไรดูหลักปูนมา เกือบถึงแล้วสีแดง
อ๋อเออเนาะ ทางนี้เทไม่สูงเท่าไหร่ อันนี้จะเทหลักแดงแล้ว จะ ลาบมากับถนนแบบนี้ อู้ถ้าเอาแบบเสมอจากถนนตรงนู้นอ้วสูงตรงนี้สูงเลยเนาะตรงนี้จะถมสูงมากเลยถ้า
สูงเลย
เอาเสมอถนนทางนู้นอะ
ฝั่งนี้มันใหญ่กว่าไอ้ฝั่งนั้นนี่
เนาะ ต้อง slope ลงมาอย่างนี้เนาะตามถนนตามแนวถนน
มันใหญ่แต่มันไม่สูงหรอก
เพราะมันขึ้นเนิน สเตอร์ยังไม่ได้ล้างรถเลย เป่ากรองไหมนี่
โอ้2 วันเป่านู่นงานแบบนี้
อ๋อใช่ไหม2 วันเป่าบ่
วันนี้ต้องเป่าแล้วนี่
2 วันยัง
2 วันนี้เลย
อืม สติ๊กเกอร์อะไรดอกเยอะแยะไอ้เต้ย เต้ยสายดัน อันทอรถไถซิ่งโอ้มีหอดแจ็คดำซิ่งวะ วัยรุ่นบ้านกรวดยะ <laughs> สติ๊กเกอร์เต็มเลยครับ
หมดแล้วมีแต่สติ๊กเกอร์บริษัทดิ
ไหน
นี่เต็มเลยดิ
นี่ พงพัด อะไร
ปะละเลย
ก็พงพัด
คืออ่านว่าอะไร
พงพัดอะไรเนาะ
ปะละ
อ่านว่าอะไร อะไร ไหนอ่านว่า
ไม่ว่าผูกพัด
เอาอ่านว่าอะไรจ๊ะ ฮะอ่านว่าอะไรไหนเอาอ่านให้ฟังเลยอ่านว่าอะไร
ไม่อยากแสดง
ความไม่เต้ยเอาทุกคนอ่านว่าอะไรเอา
ใครไปอ่านว่าพงพัด
เองอ่านว่าอะไร
ไม่อยากแสดง
พงพระธระบ่
อ่านไรอีกแล้ว
อ่านว่าอะไร ถูกแล้วไอ้เต้ยพี่อ่านถูกแล้ว
มันไม่ใช่พงพัฒนาอะไรแต่งหรอกเนอะ
ไม่ใช่พงพัฒนาบอกว่าพงพัฒอะไรเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไหนเอาอ่านว่าอะไรเอา อ่านว่า
อันนี้พอสำเภาสระอาเนอะ
เออ อ่านว่าพอสะเพาสระอ่านว่า ฮะพงพระบ่ อ่านว่าอะไร ไหนอ่านให้ฟังมึง
แซมไปเรียนอะไรไม่อ่านไม่ออก
เองอ่านให้ฟังน้อยเออ อู้ขยะอะไรเต็มหลังรถเลยเต้ย
นี่ก็ได้
อัน
กลบเลย
อัน
เลยที่นี่ เปื้อนขี้โคลนหมดเลย ดูดิ
ทีม
ยันนี่ขี้โคลน
ฮะ กิโลน ตั้งแต่วันไหนนี่
เตะฝนตก
ดูเขาปะหลังคาครับ บยูเลยนะ
อยู่ไรอันนี้ลามเลยนี่
ตามมันนี่แหละ
มาดูอ่ะ
มันต้องเจาะรูเนาะแล้วเอาลวดมัดเนาะ
ตุงว่าจะเอาสว่านมาเจาะก็ กี่วันแล้ว
มันต้องเจาะรูแล้วลวดมัด
ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ ดันไปพี่แซมเอาเดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้
ไอพี่ดันนะ ทำไมตู่
ไปเดี๋ยวจะไปซื้อโค้งให้กิน
เออไปเองเอาตังค์เองนะที่ไม่มีตังค์แล้ว
เออไปดัน
เออเดี๋ยวจัดการให้